สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้อยากจะมาพูดถึงอีกหนึ่งปัญหาที่แดงเชื่อว่าเป็นที่ลำบากใจเป็นที่กลุ้มใจของหลายๆคนก็คือปัญหาผมร่วงค่ะผมร่วงเนี่ยแดงว่าหลายๆคนหาสาเหตุมาด้วยตัวเองแล้วไปหาคุณหมอแล้วใช้ยาก็แล้วเปลี่ยนยาสระผมก็แล้วแต่ทำไมยังคงร่วงอยู่นะคะไม่นับร่วงตามวัยด้วยนะคือตามวัยบางทีโอเคอาจจะมีผมบางบ้างหรือว่าแบบแพ้อะไรบ้างเลยแต่พอเราเปลี่ยนเราปรับอะมันก็หายถูกไหมคะหรือตามวัยอย่างเงี้ยร่วงมันก็ไม่ได้ร่วงขนาดนั้นแต่มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เฮ้ยมันร่วงผิดปกตินะคะแดงสรุปมาให้ค่ะในทางแพทย์แผนไทยแดงสามารถสรุปมาให้ได้4สาเหตุด้วยกันลองเอาไปเป็นแนวทางในการสังเกตตัวเองดูนะอาจจะไม่ได้ตรงทุกข้อแต่บางข้อที่อาจจะเป็นประโยชน์เราลองนำไปปรับดูนะคะ1ค่ะผมร่วงเกิดจากร้อนค่ะร้อนเกินไปลองนึกภาพแบบนี้นะคะผมเนี่ยให้นึกว่าเป็นเหมือนต้นไม้เลยมันต้องงอกจากดินถูกไหมมันต้องอุดมสมบูรณ์มันต้องชุ่มชื้นจากดินที่ชุ่มชื้นแต่ถ้าเกิดดินเราอะคือภายในร่างกายเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีความร้อนสะสมความร้อนเวลาร้อนมากมันขึ้นอยู่แล้วมันขึ้นอยู่แล้วเหมือนไอน้ำเหมือนเราต้มน้ำอะค่ะพอมันขึ้นมันก็เป็นไอกำเดาเล็กๆเป็นเปลวความร้อนเล็กๆมันขึ้นมามันไปสุดตรงไหนล่ะ มันไปสุดตรงศีรษะค่ะแล้วถ้าเราระบายความร้อนออกอย่างอื่นไม่ดีวันวันนึงเหงื่อก็ไม่ออกนะคะมีอาการร้อนในอยู่เรืองๆอยู่แล้วมีตาแห้งตาแดงอยู่แล้วอย่างเงี้ยสุดท้ายหัวมันจะเหลือเหรอคะหัวมันก็อยู่บนสุดใช่ไหมคะหนังศีรษะของเรามันเป็นรูปธาตุดินอย่างหนึ่งพอมันร้อนมันก็แห้งค่ะพอมันแห้งอ่ะแล้วผมมันจะอยู่ได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ผมร่วงนะคะโดยที่บางทีหาสาเหตุไม่ได้ลองสังเกตตัวเองดูว่าเรามีภาวะความร้อนอยู่เนืองๆหรือเปล่าความร้อนเกิดจากอะไรคะเกิดจากหลายสาเหตุเช่นบางคนนอนดึกเป็นนิดเลยหรือบางคนทำงานเป็นกะมานานมากละโดยที่เราก็ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรแต่ผมเราร่วงอ่ะบางทีนะคะนอนดึกก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมร่วงฮอร์โมนทำงานผิดปกติได้หรืออีกอย่างนึงนะคะนอนเร็วแต่ว่านอนหลับไม่ดีค่ะมีเรื่องต้องคิดเยอะหรือบางทีหลับแล้วก็ตื่นหลับแล้วก็ตื่นแบบนี้กลับกลายเป็นคุณภาพการนอนไม่ดีแบบนี้ก็ทำให้ร่างกายไม่ได้ฟื้นฟูแล้วก็ล้าได้ง่ายร้อนเช่นเดียวกันนะคะอีกอันนึงอันนี้ง่ายๆเลยกินน้ำน้อยค่ะกินน้ำน้อยก็อย่างที่รู้กันดินมันก็ไม่ชุ่มเนาะพอดินแห้งผมมันก็อยู่ไม่ได้ไม่เงางามแล้วก็ร่วงนะคะอีกอันนึงก็คือของเสียในร่างกายเยอะค่ะร้อนเพราะของเสียเยอะไม่ได้เกี่ยวกับกินน้ำน้อยหรือไม่ได้เกี่ยวกับนอนดึกนะเกี่ยวกับระบบเสมหะในร่างกายเราอะตะกรันในระบบเลือดเราอะมันเยอะซึ่งเกิดมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตนี่แหละค่ะคอเลสเตอรอลสูงพิษสะสมในร่างกายเยอะแบบนี้ก็คือ part ของของเสียเพราะฉะนั้นนี่คือหลักๆที่เป็นประเด็นที่ทำให้ความร้อนในร่างกายเราสูงแล้วมันดันเป็นไอกำเดาขึ้นทำให้ผมเราร่วงนะคะอันนี้อันแรกก็คือเรื่องของความร้อนเนาะข้อ2ค่ะผมร่วงเพราะว่าความเครียดค่ะแน่นอนความเครียดอะมันทำให้ทุกอย่างมันหดเกร็งตึงมันเหมือนทำให้ท่อของเราที่มันต้องเอาเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆโดยเฉพาะส่วนปลายมากๆก็คือผมเนี่ย มันพร่องค่ะ มันเหมือนไปปิดทางเดินมันก็เดินไม่สะดวก สุดท้ายผมที่มันไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอ เราจะกินเข้าไปยังไงมันก็ไปไม่ถึงค่ะ เพราะฉะนั้นเครียดนะคะ เราก็ต้องปล่อยวางบ้าง ผ่อนคลายบ้าง แดงเคยเป็นนะ ตอนที่แดงเรียนปริญญาโท เราก็ทำงานไปด้วยผมร่วงนะคะ คือเกิดมาไม่เคยผมร่วงเลยอันนั้นผมร่วงเป็นวงเลยแล้วเราก็รู้ตัวแหละว่าตอนนั้นเราเครียดจริงๆ นอนก็ดึกนะคะ งานก็ต้องทำเรียนก็ต้องเรียน แต่มันก็เป็นช่วงหนึ่ง พอเรารู้ปุ๊บแล้วเราปรับมันก็หายไปค่ะ ข้อ 3 ก็คือผมร่วงที่เกิดจากการขาดสารอาหารค่ะ ก็คือคนที่บางทีนะดูแลสุขภาพดีเกินไป หรือไม่ดูแลสุขภาพเลย ก็ทำให้ขาดสารอาหารเช่นเดียวกัน คนที่ดูแลสุขภาพดีเกินไป มีแนวโน้มที่จะกินไม่หลากหลายค่ะ อะไรที่เขาว่าดีก็กินกิน สมมติกินผักอย่างเดียว ไม่กินพวกมันเลย ไม่กินหวานเลยแบบเนี้ย มันขาดความกลมกล่อม แล้วมันทำให้เราตัดบางอย่างออกไป ความไม่สมดุลนี่แหละ มันจะทำให้สารอาหารไม่เพียงพอ แล้วก็ไม่มีสารอาหารไปเลี้ยงผมนะคะ หรือคนที่ป่วยอยู่นะคะ เป็นโรคเกี่ยวกับกรดไหลย้อนระบบย่อยอย่างเงี้ย เราไปฟังมาเยอะว่าอันนี้ก็กินไม่ได้ อันนี้ก็กินไม่ได้ ปรากฏขาดสารอาหารค่ะก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไม่เพียงแต่อวัยวะภายในทำงานได้ไม่ดี แต่ผมก็กระทบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายเลยก็อาจจะเป็นเรื่องของการเป็นโรคบางโรคค่ะ บางคนผมร่วงเนี่ยไม่ได้รู้เลยว่าเป็นเพราะอะไร แต่พอไปตรวจสุขภาพประจำปี อ๋อ ไปเช็คไทรอยด์เป็นไทรอยด์เกี่ยวกับต่อมต่างๆ เกี่ยวกับระบบเผาผลาญนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าร่วงแบบไม่มีสาเหตุเพื่อความสบายใจของเราอาจจะลองไปตรวจที่โรงพยาบาลก่อนก็ได้ เราจะได้ตัดไอ้โรคเหล่านี้ว่าเราไม่ได้เป็นเนี้ยออกไปได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเนี่ยกินยารักษาในช่วงระยะสั้นๆ พอเราปรับสมดุลด้วยตัวเองด้วยกินยารักษาไปด้วยมันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ คราวนี้พอเรารู้แล้วว่ามันมีอยู่4สาเหตุนี้แล้วเราจะแก้ยังไง เราจะปรับยังไงให้ผมเรามันดกดำเงางามเหมือนเดิมนะคะ ง่ายๆเลยทำตรงข้ามเลยค่ะแดงมีมาฝาก4ข้อเนาะ1ค่ะ ถ้าเกิดมันร้อนก็ทำให้ร่างกายเราเย็นค่ะ เย็นกายเย็นใจถ้าเกิดต้องนอนดึกอย่างเงี้ยถ้าเราทำได้เราก็นอนให้เร็วขึ้นหน่อย น้ำอย่างเงี้ยดินมันต้องการความชุ่มเราก็พยายามกินน้ำเปล่ากินน้ำสะอาดกินให้สมดุลด้วยนะ ไม่ต้องกินมากเกินไป ไม่ต้องกินน้อยเกินไป กินมากเกินไปก็ทำให้ร้อนนะคะ ไตที่มีหน้าที่ในการขับออกมันก็ทำงานหนักอะไรที่มันเป็นหนักๆทำงานหนักๆมันก็ล้าค่ะ มันก็ร้อนอยู่ดี เพราะฉะนั้นเดินทางสายกลางนะคะ สมดุลเข้าไว้ แล้วก็พยายามนำของเสียออกให้ดี ของเสียจะได้ไม่สะสมในตัวเราเยอะเนาะ ของเสียในการนำออกแดงพูดไปในคลิปก่อนๆนะคะ เรื่องของการดีท็อกซ์ในชีวิตประจำวันก็ลองนำมาปรับใช้ดูนะคะ 2 เครียดก็พยายามผ่อนคลาย พยายามปล่อยวาง อันนี้ไม่มีใครช่วยใครได้ ถ้ารักตัวเองอยากสวยอยากหล่อนะคะ ต้องพยายามมีสติและผ่อนคลายความเครียดให้เป็น ข้อ 3 ถ้าเกิดว่ากินไม่หลากหลายแล้วทำให้เราได้รับสารอาหารไม่ครบ ก็พยายามดูค่ะว่าเรากินอะไรได้ กินแล้วสดชื่น กินแล้วสุขภาพดี ก็กินให้หลากหลายขึ้น สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือการทำให้เลือดเรามันไหลเวียนดีค่ะ ทำให้ระบบไหลเวียนเราดีขึ้นไปเลี้ยงตามหัวได้ดีนะคะ แดงมีอยู่2วิธีมาแบ่งปันก็คือ 1 เรื่องของการนวดค่ะ นวดหนังศีรษะนะคะ อันนี้แดงว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามไปนะ เวลาที่เราสระผมอะเรารีบเร่งกับการสระเกินไปหรือเปล่า เราแบบโหเวลาน้อยเราเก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 าใช้เล็บเนี่ยแหละเกานะคะ แล้วปรากฏว่าไม่มีอะไรดีเลย ยิ่งทำให้สครัชแล้วก็เป็นรังแค ผิวหนังมันรู้สึกเหมือนกับมันโดนแบบกระตุ้นมากเกินไปอะรุนแรงมากเกินไปมันก็ยิ่งผลิตขับน้ำมันออกมาก็ยิ่งเสียสมดุลนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการนะคะตอนเราสระผมเนี่ยหนึ่งเลยนะไม่ต้องใช้แชมพูเยอะใช้นิดเดียวค่ะแต่ว่าใช้วิธีการนวดนะคะใช้ตรงปลายนิ้วมือตรงเนี้ย ค่อยๆนวดนะคะนวดไปนวดคลึงไปเอาที่เราสบายแล้วก็อย่าลืมนวดตรงขมับด้วยนะคะนวดไล่ตรงท้ายทอยคือเอาให้ครบเลยใช้เวลากับการนวดให้นานนะคะผมมาบางทีสระแบบ2วันทีหรือวัน2วันสระทีอะไรเงี้ยมันไม่ได้สกปรกมากหรอกค่ะเราไม่ได้โอ้โหทำงานกลางแจ้งเหงื่อออกอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่สกปรกแต่เราใช้การสระเพื่อชำระล้างฝุ่นออกแล้วสำคัญก็คือการนวดนวดเพื่อผ่อนคลายแล้วก็กระตุ้นให้เลือดลมมันไหลเวียนไปเลี้ยงผมได้ดียิ่งขึ้นนะคะแม่แดงอาจจะชอบใช้หวีนะหวีที่มันมีปมมีปุ่มอยู่ตรงปลายอะแล้วแกก็หวีไปเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นการกระตุ้นหนังศีรษะอย่างหนึ่งแล้วก็มีทริคเล็กน้อยนะคะการสระผมนะคะส่วนตัวแดงจะแนะนำคนไข้แดงนะพยายามสระผมในตอนเช้าค่ะเพราะว่าหลายๆคนสระในตอนกลางคืนแล้วไดอะนะแต่บางทีก็ไดอาจจะไม่ได้แห้งสนิทจริงหรือว่าในบางช่วงอากาศมันชื้นอย่างเงี้ยเราจะนอนไปพร้อมกับความชื้นค่ะแล้วความชื้นนี่แหละสามารถทำให้ผมร่วงได้เพราะว่ามันจะมีเชื้อราที่เจริญเติบโตเร็วผมสามารถแบบหนังศีรษะเนี่ยพอมันเป็นเชื้อรามันเหมือนมีอะไรไปอุดตันอ่ะผมก็จะร่วงได้ง่ายแล้วก็ปลอกหมอนนะคะหรือว่าผ้าที่เช็ดหนังศีรษะเราเนี่ยก็ควรที่จะไปซักตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อราด้วยนะคะอันนี้ทำบ่อยๆมันก็จะทำให้มันสะอาดอะพอเอามาโดนที่หนังศีรษะเรามันก็จะไม่เกิดพวกเชื้อโรคสะสมสุดท้ายเลยนะคะเราอย่าโฟกัสที่ตรงนี้อย่างเดียวนะเลือดค่ะมันบีบตัวมาจากหัวใจนะแล้วมันต้องผ่านอะไรล่ะก่อนที่จะไปขึ้นศีรษะคอบ่าไหล่ค่ะคนที่คอบ่าไหล่ตึงๆอ่ะแบบโอ้โหเอี้ยวไปนี่คอแข็งมากแดงเคยเป็นอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันคือแบบโอ้โหไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราต้องพยายามนวดคลายตรงบริเวณนี้ให้มันโฟลว์ด้วยนะคะอะไรที่มันตึงๆมันเหมือนทางด่วนแล้วรถติดอะยังไงมันก็ไปไม่ถึงค่ะแต่ถ้าเราได้คลายตรงบริเวณนี้บ้างอะเราอาจจะยืดเหยียดโยคะด้วยตัวเองนะคะในระหว่างวันเรามีการยืดเหยียดคอด้วยตัวเองหรือว่าเราไปนวดน้ำมันไปตอกเส้นไปอะไรบ้างก็ได้ทำให้ตรงนี้มันนุ่มมันคลายก็จะทำให้เลือดเนี่ยพุ่งขึ้นไปเลี้ยงบริเวณหนังศีรษะตรงหัวเราได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่เพียงแต่ผมเงางามหรอกค่ะอะไรที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ยสมองสายตานะคะการหายใจระบบหูการได้ยินต่างๆการรับรสที่มันต้องผ่านตรงเนี้ยมันก็ดีขึ้นหมดค่ะเพราะฉะนั้นนี่เป็นหลักๆนะคะถึงสาเหตุแล้วก็วิธีการที่จะทำให้ผมเรากลับมาดกดำเงางามได้อีกครั้งนะคะลองนำไปปรับใช้ดูนะคะขอให้ทุกคนสวยสดใสสวยหล่อแข็งแรงนะคะไปด้วยกันในปีนี้แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็มีอะไรมาฝากอีกอย่าลืมมาติดตามกันนะคะหมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ